ว้าวใครที่อยากได้ skin นี้บ้างนะฮะตอนนี้เนี่ยสมคำรอคอยแล้วครับกิจกรรมใหม่เนี่ยคุ้มหรือไม่คลิปนี้มีอธิบายแล้วใครที่อยากได้ skin ใหม่ skin นี้และ skin อื่นๆอีกมากมายวันนี้ต้องขอบอกว่ารับ skin ฟรีวันสุดท้ายแล้วนะครับมาดูว่ากิจกรรมไหนกันแน่แล้วใครที่อยากได้ skin rare ในระดับราคาต่ำๆเนี่ยคลิปนี้มีบอกนะฮะว่ามาลดราคาในวันไหนก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้นะครับและไปดูกันเลย
หยุดฟังก่อนหมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
มาที่กิจกรรมใหม่ของวันนี้ก่อนที่มุมขวาล่างที่ร้านค้าใน map นะฮะพอกดเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นนะฮะเดี๋ยวหัวหมาบังที่เห็นว่าเปิดเพื่อลุ้นรับ1 skin ถาวรก็จะมีตั้งแต่ด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวาสุดมีทั้งหมด4 skin นะฮะถ้าให้พี่ปักบอกเนี่ย skin ไหนคุ้มสุดน่าจะเป็น skin Emerald ซ้ายสุดกับตัว Dead Worm skin นี้หรือว่าน่าจะเป็น Gentleman นะฮะสำหรับ Wig Arm ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะฮะและที่สำคัญถ้าใครได้ดวงซวยจัดๆนะฮะจะสุ่มได้เหรียญ rare พวกนี้เนี่ยสามารถนำไปแลก skin ได้ด้วยซึ่งต้องขอบอกว่าอัตราในการออกของ skin เนี่ยอยู่ที่ 0.55% ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำเริ่มต้นที่ 25 คูปองนะฮะซื้อตันได้ทั้งหมดก็ 2,500 คูปองครับ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
แล้วถ้าใครที่คิดว่าตัวเองดวงซวยเข้ามาในกิจกรรมและเลื่อนมาด้านล่างที่กล่อง skin สุด rare นะฮะจะเห็นนะฮะว่าเราต้องใช้เหรียญเนี่ยทั้งหมดกี่เหรียญเพื่อไปแลก skin เหล่านั้นนะครับแต่พี่ปักต้องขอบอกไว้นะฮะใน skin มุมขวาล่างเนี่ยต้องดูคลิปนี้จบที่มุมขวาล่างสำหรับ skin นี้ skin Dead Worm skin เดียวนะครับห้ามแลกเด็ดขาดเพราะว่าให้เราเข้าไปที่หน้าวงแหวนเวทนะฮะเราจะสังเกตเห็นนะว่าเรามีโอกาสที่จะสุ่มเพื่อได้รับ skin ตัว Dead Worm นี้ด้วยและที่สำคัญคือ Dead Worm นี้เนี่ยใช้เหรียญในการแลกเพียงแค่9เหรียญเท่านั้นนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยห้ามไปทำการสุ่มให้ดวงดีได้ Dead Worm นะฮะและที่สำคัญถ้าใครอยากได้ Dead Worm จริงๆพี่ปักเห็นว่ามาสุ่มกิจกรรมนี้ดีกว่านะครับส่วน skin อื่นเนี่ยก็สุ่มกิจกรรมเหมือนเดิมเลย แล้วจากการประกาศนะฮะที่หน้าต้นเพจของ GM นะฮะไม่ใช่ต้นเพจที่พวกเข้ามาในเกมจะเห็นว่ากล่อง skin สุด rare เพียง 25 คูปองและถ้าใครดวงสวยก็รับไปสิฮะเหรียญไปแลกนั่นเองแล้วยังมีอีกหนึ่งกล่องคือกล่อง 5 คูปองตรงนี้นะครับสำหรับคนที่คิดว่าไม่ต้องเอาเหรียญหรอกกูเนี่ยดวงดีจัดๆเลยเริ่มต้นที่ 5 คูปองแต่ไม่มีเหรียญแลกนะทุกคนจะได้รับเกลือแทนถ้าคุณดวงแบบดวงจู่อะแต่อัตราการออกก็อยู่ที่ 0.55% เหมือนเมื่อตะกี้เด้เลยโดยฉะนั้นพี่ปักแนะนำว่าสุ่ม 25% น่าจะโอเคกว่ามั้งล่ะครับ ต่อมาที่กิจกรรมแจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่ต้องขอบอกนะฮะมุมขวาบนได้แจ้งไว้อย่างชัดเจนว่าวันนี้วันที่ 15 เนี่ยเป็นวันสุดท้ายในการแลกรับสกินฟรีทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 4 สกินใช่ไหมฮะให้เลือกรับเพียงแค่สกินเดียวโดยฉะนั้นเนี่ยไอ้ลูกแก้วเนี่ยเหรียญแจกไม่หยุดเนี่ยรีบๆนะฮะเอามาแลกกันถ้าใครมีครบเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับพี่ปักเนี่ยมีเหรียญไม่ครบก็เลยอดแลกฮะโอ้เศร้าใจจริงๆเลย <laughs> เศร้านะทุกคนดูดิของฟรีคนอื่นได้แต่กูทำคลิปแท้ๆดันไม่ได้เฉยเลยอ่ะที่สำคัญนะฮะรูปนี้ทางการีนาไต้หวันเนี่ยได้ทำการโพสต์เท่าที่พี่ปักได้แปลมาคร่าวๆนะฮะก็คือการแนะนำกิจกรรมให้ออกแบบเหล่าสกินชายมิสเตอร์ AOV หรือว่ามิสเตอร์ ROV นั่นเองนะครับตามที่น้องอลิสได้มาแนะนำซึ่งทางเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยได้ทำการออกมาแย้งนะฮะว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่ได้ทำกิจกรรมนี้นะฮะซึ่งทางภาพด้านขวาเนี่ยคือเซิร์ฟเวียดนามแล้วก็บนหัวเนี่ยก็จะเป็นคำอธิบายของเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะฮะว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยแชร์มาว่าดูเหมือนว่าเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยจะไม่จัดกิจกรรมมิสเตอร์ ROV มิสเตอร์ AOV ในเซิร์ฟเวียดนามนะครับเพราะว่าจะถูกยกเลิกให้เอากิจกรรมใหม่เข้ามาซึ่งในเร็วๆนี้เนี่ยเวียดนามจะจัดกิจกรรมในการออกแบบสร้างสรรค์สำหรับกิจกรรมวัฒนธรรมชุดเวียดนามเหมือนวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะฮะซึ่งหลายคนคงจะสงสัยว่าเป็นกิจกรรมไหนกันแน่ก็อย่างที่เห็นนะฮะภาพนี้เอลเลนดอร์ชิงเงินรางวัล 50,000 บาทเวียดนามน่าจะไม่ส่งแข่งขันนะฮะภาพถัดไปก็เป็นโมเดลเอลเลนดอร์โมเดลถัดไปก็เป็นรูปหน้าแล้วก็ผีเสื้อนะฮะถ้าใครจะออกแบบเนี่ยต้องออกแบบโมเดลนี้เห็นเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับโมเดลสุดท้ายคือเอฟเฟกต์ skill ที่เห็นใน map มองจากภาพมุมหัวนะฮะนั่นเองซึ่งถ้าใครออกแบบเยอะๆเนี่ยคงจะออกแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะ <laughs> ลาวิลกูใส่ชุดคริสต์มาสเป็นผู้หญิงไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะปืนยังผูกโบเลยแล้วที่สำคัญนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเอาไบรท์มาจับจุด ค้างคาวดูดเลือดเลยฮะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบคนคิดได้ในเมกะโคจะสร้างสรรค์จริงๆได้ไหมฮะต้นคลิปที่เราเปิดออกมาว่า skin rare ที่จะขายในราคาถูกเนี่ยมีวันไหนกันแน่ซึ่งดูจากคลิปนี้ได้เลยเปิดขึ้นมานะฮะจะเป็นการแจ้งเตือนจากเพจหนึ่งหรือว่าใน TikTok นั่นเองว่ามี skin เหล่านี้นะฮะจะนำมาลดราคาให้ถูกลงแต่ไม่เหมือนแจกฟรีก็ใกล้เคียงกับว่าแจกฟรีทุกคนเพราะว่าลดเยอะมากแต่เนื่องจากต้องขอบอกเลยว่าในเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ไม่มากก็น้อยทุกคนซึ่งต้องขอบอกจากภาพถัดไปจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 18 เดือน 11 เดือนนี้นั่นเองนะฮะหรือว่าอีก 3 วันข้างหน้า skin เนี่ยจะมาลดราคาเนี่ยน่าจะค่อนข้างเยอะกว่าเหล่านี้หรือเปล่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจและไม่การันตีด้วยนะครับแต่สิ่งที่เป็นไปได้ยากคือจากภาพด้านหลังนะฮะ skin Miracle ของไทยไอตัวยอนตัวเนี้ยไม่คิดว่าจะลดนะฮะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมในการสุ่มใช่ไหมถ้าถามว่า skin ไหนที่มีโอกาสลดน่าจะเป็นยอน ultimate skin นี้หรือเปล่าที่นำมาลดราคาเหลือแบบ 799 คูปอง 499 หรือ 699 อะไรแบบเนี้ยให้มันถูกลง เพราะปกติ miracle เนี่ยต้องได้จากการสุ่มอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยจะมาลดราคาหรอกมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ พอเราเข้ามาดูที่หน้าไอเทมทุกคนจำได้ไหมฮะว่าหลายคนเนี่ยคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมาเยอะมากว่าไอเทม roam เหล่านี้เนี่ยพี่ปักครับเราออกมาแล้วเนี่ยเราใช้ในกรณีไหนแล้วไอเทม roam สีน้ำตาลเนี่ยมันออกมาเพื่ออะไรใช้กับฮีโร่ตัวไหนบ้าง พี่ปักไปเห็นคลิปนี้ของคนคนหนึ่งใน TikTok มาพอดีเลยนะฮะแล้วก็ฟังกันให้ชัดเจนด้วยนะครับ อย่ากดข้ามเด้อไปติดตามเขาได้นะใน TikTok นะ
น้องคนนี้บอกว่าเพื่อนในทีมให้ออกของล้าง ของล้างของล้างคืออะไรแต่ว่าเราออกไม่เป็น
ของล้างคืออะไร
ไม่ต้องห่วงไปค่ะ วันนี้พี่หญิงจะพาทุกคนมาออกของ sup ให้ถูกต้องออกยังไง ไม่ให้เพื่อนร่วมทีมด่าก่อนอื่นเลยที่สำคัญเด่นๆเลยของ
น่ารัก
sup จะมีอยู่ 2 อย่าง นั่นก็คือเปิด map กับล้างสถานะ
ว้าว
ที่หลายคนนิยมใช้กัน แต่อย่างอื่นก็สำคัญเช่นกัน ตัวแรกจะเป็นสร้างเกราะให้เพื่อน อันที่ 2 จะเป็นเปิด map ออกเวลาเจอลิง คิวเลน ซินิเทรีย อันที่ 3 จะเป็นสร้างความเสียหายเหมาะสำหรับแม็กโรมและแบทแมน
อ่า
อันที่ 4 จะเป็นไอเทมล้างสถานะ เหมาะสำหรับเจอตัว CC เยอะ เช่นเตียวเซียน อันสุดท้ายเป็น aura buff เหมาะสำหรับทีมเราที่มีตัว
อ่า
fighter เยอะๆพร้อมชน ซึ่งในแต่ละเกมของ roam จะออกไม่เหมือนกัน แล้วแต่สถานการณ์ที่เราเจอ ถ้าเจอ CC เยอะก็ออกล้างสถานะ แต่ถ้าอีกฝั่งมีตัวล่องหนก็ออกเปิด map แต่ถ้าอีกฝั่งมีอีกี้มีวิปก็สามารถออกโล่
ใช่ครับ
AOE มากันได้ โอเค รู้เรื่องนะ
โอเครู้เรื่องนะฮะเอ้ย ซึ่งเขาได้สอนไว้ดีและก็อย่างละเอียดมากเลยนะฮะต้องขอสรุปอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยออกตามสถานการณ์เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าพอในคลิปเขาบอกว่าออกอย่างนี้อย่างนี้จำสำหรับฮีโร่ตัวนั้นตัวนั้นไม่ใช่นะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราเห็นในฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแบทแมนมันล่องหนแน่นอนเราจะต้องออกเปิดตาให้ทีมใช่ไหมเพราะเราเป็น tank support เนี่ยแต่ในทีมตรงข้ามเนี่ยมันมีตัวอย่างเช่นมาลอชหรือว่ามีตัวแบบอะไรที่แบบเราจะต้องล้างสถานะจากการแช่แข็งอย่างเช่นของเตียวเซียนเนี่ยพี่ปักแนะนำว่าให้เราออกเป็นโรมมิ่งฟื้นฟูตัวนี้นะฮะในการล้างสถานะเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กว่าเพราะว่าถ้าพูดตามความจริงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแบทแมนเนี่ยเวลามันเข้ามาใกล้ๆตัวเราเนี่ยมันจะมีรูปค้างคาวหรือว่ารูปดวงตาอยู่ใช่ไหมฮะแล้วฮีโร่ที่มันอย่างเช่นน้องเอลสูอะไรพวกนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปล่ามัน 100% เลยนะครับในสถานการณ์จริงเนี่ยเราอาจจะแค่เรา fight ปกติแล้วเราก็แค่พยายามมองหาเอลสูแล้วปล่อยให้ assassin หรือว่า fighter ตัวอื่นเนี่ยไปล้วงเอาก็ได้นะครับโดยฉะนั้นจำสำหรับพี่ปักแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ออกตามสถานการณ์ไม่ใช่ออกตามความรู้สึกนะฮะและถ้าเราเข้ามาในนูหน้าตกแต่งหน้านี้นั่นเองนะฮะทุกคน skin ไวโอเลตเนี่ยเหลือเพียงแค่3วันสุดท้ายแล้วที่เหลือในราคา 699 คูปองนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยใครคิดจะซื้อน้องเนี่ยรีบๆจัดรีบๆทำการซื้อโดยด่วนเลยนะครับมันนั้นเนี่ยในอนาคตน้องจะกลับมาขายที่ราคา 1,200 คูปองเหมือนเดิมเดๆเลย ซึ่งพี่ปักได้หาภาพมาได้นะฮะที่เพจ ROV อินโดนีเซียหรือว่า AOV Indo นั่นเองนะฮะภาพด้านบนจะเป็น Glowing Team และภาพด้านล่างจะเป็น Casual Team นั่นเองนะฮะซึ่งทั้งสองด้านบนด้านล่างเนี่ยแสดงให้เราเห็นนะฮะว่าต่อให้เราเอาฮีโร่ตัวเขาเรียกอะไรว่าไวโอเลตเนี่ยมาแข่งในโหมด Clone War กันทั้งสองฝั่งเนี่ยทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยก็คือไม่ว่าเราจะแข่งกันในฝั่ง5ต่อ5 10ต่อ10หรือว่ายังไง skin ใหม่ของไวโอเลตเนี่ยก็มีมากกว่าจำนวนคนที่จะลงแข่งอยู่ดีทำให้เรารู้ว่านี่แหละฮะเมีย GM 100% ฮะ <laughs> รักอะไรเนี่ยรักจริงรักจังจริงนะ GM เนี่ยกูอย่างชอบเลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะที่กิจกรรมรับตัวเหรียญกระดานฟรีๆตรงนี้เนี่ยจะรับได้ตั้งแต่วันที่ 20 ซึ่งวันที่ 21 นะฮะน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หน้านั่นเองนะครับรวมแล้วน่าจะเป็น 40 เหรียญนั่นเองนะฮะซึ่งกระดานนี้เนี่ยรีบๆมาทำกันด้วยนะฮะวันที่สิ้นสุดกิจกรรมอยู่ในวันที่ 6 เท่านั้นนะครับเป็นเดือนหน้าแต่อยากจะขอบอกอีกหนึ่งครั้งนะฮะมีหลายคนเถียงจากคลิปที่แล้วว่ามันไม่ได้บั๊กครับมันไม่สามารถรับได้จริงๆซึ่งกติกาถ้าเราอ่านนะอ่านตรงนี้ก็ได้มุมขวาล่างนี่มันจะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่าหากเปิดเรียงแถวแนวนอนและเอาง่ายๆนะถ้าเรียงแนวนอนทั้งแถวอะเสร็จแล้วหรือว่าเรียงแนวตั้งทั้งแถวเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลแต่มันเขียนต่อว่าและก็คือตัดข่าว2อันแรกอะและจะได้รับรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือเหล่า skin สี skin ข้างบนเนี่ยต่อเมื่อเราเปิดครบทุกอันโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักต้องขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าเราเนี่ยได้รับของฟรีแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังบั๊กอยู่รอ GM แก้ไขนะฮะไม่ต้องรีบแบบเสนอหน้าแบบว่าโอ้โหพี่ครับผมมีวิธีแก้แบบว่าโดยการที่เราจะต้องขายสิ่งนู้นสิ่งนี้ไม่ต้องนะครับอย่าสะเอะไปขายมันเด็ดขาดโดยฉะนั้นเก็บมันไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะฮะไอสิ่งพวกเนี้ยเนี่ยมันยังกดรับไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ารอ GM แก้นะฮะเดี๋ยวพอเขาแก้เนี่ยน่าจะรับได้ถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบข้อมูลคลิปอะไรแนวๆนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับอ๋อขอถามหน่อยดิว่ากิจกรรมในวันที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยพฤศจิกายนนี้วันที่ 19เนี่ยจะเป็นวันลอยกระทงปี 2064 ใช่ไหมทุกคนไม่ใช่ 2564 นี้ใช่ไหมฮะทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยช่วยตอบมาหน่อยดิมีแฟนกันหรือยังฮะที่จะไปลอยกระทงอะ <laughs> รอเล่นนะครับใครอยากให้ GM เนี่ยจัดกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเช่นแจก skin ฟรีหรืออะไรแบบนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะฮะพี่ปักก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยทายถูกกันหรือเปล่าและพี่ปักต้องขอบอกนะ24 พยเดือนนี้วันเกิดพี่หมามาดูกันดีกว่าว่าจะแจกอะไรคนดูบ้างหรือเปล่านะฮะหรือว่าถ้าคนดูไม่คอมเมนต์เลยอาจจะไม่แจกนะครับหมดไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ